สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่รักและชื่นชอบในการทำสวนทุกท่าน ในวันนี้ผมจะพามาชมสปริงเกอร์ที่แข็งแรงทนทาน ไม่แตกหักง่าย โครงหมุนได้รอบตัว สามารถปรับแต่งการให้น้ำได้ ถ้าทุกท่านพร้อมไปชมข้อมูลของสินค้าตัวนี้กันแล้ว ผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะครับ สินค้าตัวนี้คือสปริงเกอร์ใบสแตนเลสโครงหมุนรอบตัว เป็นแบบเกลียวในใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆเลยครับ ตัวสปริงเกอร์มีเกลียวให้ถึง 2 ขนาด สามารถใช้ร่วมกับข้อต่อเกลียวนอกขนาด 4 หุนและ 6 หุนได้ แต่ผมขอแนะนำว่าให้ใช้ร่วมกับเทปพันเกลียว เพื่อการใช้งานที่ยาวนานและลดการรั่วซึมของน้ำทำให้สปริงเกอร์ตัวนี้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เพียงแค่คุณนำเทปพันเกลียวมาพันรอบเกลียวตามเข็มนาฬิกา และนำสปริงเกอร์มาสวมได้เลยครับ เมื่อติดตั้งด้วยเสาสปริงเกอร์ที่มีความสูง 1.5 เมตร ทำให้มีรัศมีการให้น้ำที่กว้างถึง 12-25 ตารางเมตรเลยครับ มีปริมาณการให้น้ำอยู่ที่ 9-12 ลิตรต่อนาที แรงดันน้ำที่เหมาะสมอยู่ที่ 0.5-3 บาร์ จุดเด่นที่น่าสนใจอีกอย่างของสปริงเกอร์ตัวนี้ สามารถปรับแต่งการให้น้ำได้ตามต้องการ เพียงแค่ใช้คีมดัดใบให้โค้งงอ เพียงเท่านี้ก็สามารถปรับองศาและทิศทางการให้น้ำได้แล้วครับ ผมหวังว่าสินค้าตัวนี้จะตอบโจทย์การใช้งานของผู้ใช้ทุกท่านนะครับ ผมขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้คุณไม่พลาดสินค้าที่น่าสนใจจากกนกโปรดักต์ด้วยนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าตัวนี้ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางกนกออนไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ หรือสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada และที่ Modern Trade ชั้นนำทั่วประเทศ เราการันตีด้วยยอดขายมากกว่า 10 ล้านชิ้นต่อปี คิดถึงระบบน้ำครบวงจร คิดถึงกนกโปรดักต์